สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเดชาฟาร์มดวงนะพี่น้องเนาะวันนี้มาพบกันอีกแล้วพี่น้อง มาเฮ็ดงานมื้อนี้เพราะว่าเขาล็อกดาวน์เฮ็ดงานฮอดแต่ฮอดกลับบ้านอย่างเดียวพี่น้อง แต่ที่นี่เขาก็สิ ลดเงินเดือนลงแล้วก็เขาสิคัดคนออกได้ยินข่าวนะเขาเว้าเขาเว้าว่าในยศบ่รู้เรื่อง มื้อนี้มาเลยเขาเว้าสู่ฟังพี่น้องเนาะ เอาสิไป ถ่ายข้างในเพราะเขาสนทนากันอยู่เรื่องนี้ ไปเลยพี่น้องไปเบิ่งเขาบอกเขาสิว่าจังได ตอนนี้เขากำลัง สนทนากันอยู่นะ ตอนนี้เขากำลังสนทนากันอยู่ว่า จะเอายังไงกับชีวิต จะไปตั้งไหนต่อดีนะ บางคนก็สู้ไม่ไหวบางคนก็ ไปต่อได้นะพี่น้องเนาะบางคนพระนี่พระลานีสินกะหลายพี่น้อง แน่นอนพี่น้องทุกคนอยู่คนเฮ็ดงานก็ย่อมมีความฝันและมีความหวังพี่น้องเนาะ เมื่อมันบ่ได้ตามฝันและบ่ได้ตามความที่หวังไว้ก็ ก็ต้องท้อถอยเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง ตอนนี้เขากำลัง สนทนาสถานการณ์ตอนนี้รู้สึกว่าตึงเครียดแล้วพี่น้องนะตึงเครียด เครียดเลยเครียดเลยแบบนี้นี่ <laughs> เมื่อวานในยศบ่รู้เรื่องเมื่อนี้มาเฮ็ดงานเลย มาแล้วพี่น้องพระเอกใหญ่มาแล้ว ตอนนี้ก็ขายของกลับบ้านอย่างเดียวนะพี่น้องนะ
ขนาดกับไปโครงการนั่นแหละแยกไปที่ละอันนี้ละ
ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันจะเซ็กซี่ สถานการณ์ตึงเครียดแล้วนะ อายังจะลอย
สร้างไว้ผมได้เลย
สั่งทำไมล่ะเขาไม่สั่ง
สร้างมาก่อนก็สร้างได้แต่ก่อน ก็เห็นมาก ถ้าสร้างให้ไปโลดสร้างสร้างทุกอย่างแต่แต่ สร้างไปเลยครับจะสร้างทุกอย่าง สร้างได้ทุกอย่าง
นี่แล้วสั่งทุกอย่างไปไล่สื่อก็สื่อบ่สื่อกันแล้วเนาะสั่งอันวินาทีเฮานะ แต่ว่าฉันเขาว่าเฮาว่าคือบ่สั่งล่ะเด้ เราต้องเขียนไปเลยสื่อบ่สื่อก็เรื่องของเราแล้ว
ก็มักร้อย เรื่องของอะไรไอ้ข้างไอ้ไอ้อาจารย์ไอ้แบบอาจารย์
การทำเองจังนี่เองเองทุกอย่าง
อาจารย์ไอ้อะไร
ปัน
เอาอะไรตั้งก็ต่อว่าผมตั้งอย่างเดียวแต่ว่า
เข้าให้นอนพักเงินเดือนพักไว้ก่อนเดือนหนึ่งบ่
เรื่องหนึ่งที่มามันเป็นแบบว่าอะไรเนี่ยเขาพูดกับอย่างเลยถ้าหากคุณฟังผมก็ว่าแบบเยอะ พอไม่เนี่ย ไปไหนมา
แม่
โอ้ยเดี๋ยวมันเปลี่ยน ก็เยอะถ้าปวด
เรียนพันหน้าบ้าน
ถ้าปวดเหี่ยว เหี่ยวถ้าติดแตกได้อะไรบอกนะ
ไปพี่น้องเอาสิพาไปเบิ่ง
เรื่องเรื่องเออจะได้อยู่
สิพาพี่น้องไปเบิ่งสถานการณ์ทางนอกมื้อนี้ เป็นครึมๆคือฝนสิตกพี่น้อง
เบิร์ดฟังเบิร์ดอะไร ต้องเดือนเบิร์ดต้องเดือนเบิร์ด เบิร์ดอะไรต่อ ของเก่า เดือนเก่าเดือนเก่า กู้ไปไปที่ เบิร์ดมึงมึงมึงไปก่อนมึงไปละมึงไปก่อนกูไปก่อน
ตอนนี้ก็พนักงานก็เริ่มทำความสะอาดร้านนะพี่น้องเนาะ เพราะว่า
จ้าได้เลยจ้า
เพราะว่าสิบ่ได้รับลูกค้าแล้วพี่น้อง
มันสูงมันขึ้นไม่ถึงบันไดสูงอยู่ไหน
ต้อง
บันไดอยู่
ต้องทำความสะอาดร้านนะพี่น้อง
บันไดอยู่มันมีเดินสูงเลยนู่นริมฟ้านู่น หย่อนลงมา ไม่ได้นะโอ้ยไงผมจะเอาใบไม้ ใช่ใบไม้
โควิดมาโควิดมา
เอารอมาแล้วนะ โอ้ย ตกใจหมู่บ้านกัน
ตอนนี้ก็โควิด
ว้าว
ประกาศล็อกดาวน์นะพี่น้องนะ ประกาศล็อกดาวน์แล้ว
ฮะ
คนกาพนักงานก็เลยว่างสิไปหาเศษหาถูจังซี่แหละ
พอได้ว่างแล้วเว้นจะมาเห็นงานใช่หว่าว่าง
ว่าง ว่างบ่ได้รับลูกค้า
เห็นเวียกเห็นงานจะก็ว่าว่างยังไง
บรรยากาศในร้านก็ตอนนี้ก็ เงียบสงบนะพี่น้องนะ พนักงานแต่ละคนก็ เงาเงา เดี๋ยวจะเข้าไปในร้านพี่น้องเข้าไปในร้าน โอ้ โอ้ กินได้ปะเนี่ย ยืมเลยมั้ย ยืมเลยจะขวดสองขวด โอ้เปิดเปิดเลยจ้ะ เปิดที่ไหนจะขวด พนักงานในร้านก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ หาเสร็จอย่างเดียวแล้วมันทำความสะอาดอย่างเดียว นะ
ที่นี่ไม่ทันแล้วเข้าได้สามสิบวันสามสิบวันค่อยเป็นค่อยไป
เนิ่นนา น ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล
สามสิบมื้อเจ็ดมื้อละอันบ่ <laughs>
จากทุ่งนาเขียว
ใจอยู่ในบ้านเนี่ย
ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟเมืองไม่ยอมหลับ
ยอด คือว่าไอ้ ตลาดซุปเปอร์บอยเนี่ย
สัญญา ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่
ยังแล้ว
ยอมกลับ งานหนักเพียงไหน บอกหัวใจให้ยืนตั้งรับ แม้ความจริงเฝ้าแต่นับคำว่าผิดหวัง